ปากกันลูก
เอ๊ะกันเอ๊ะกัน
โอ้ ไหนวะ
อย่างนอก
เอามาพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดไอ้
พี่นางก็
ชูเฮ็ดผัดข้าว
พัดเขา
เออ มาพี่น้องอุ้ยฮ้อน
คืออยู่บ่ล่ะ โอ้กระทะ กระทะพังดีเลยโอ้ย
เดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยน้ำมันหมูเดี๋ยววะ
นั่นแม่ในถ้วยนั่นแม่
อุ้ยเนี่ยบ่เห็นเว้ย น้ำมันหมูพี่น้องน้ำมันหมู
อย่างน้ำมันหมูก็เป็นสีละ
ก็น้ำมันหมูแม่มันบ่แม่นน้ำมันพืช
อ๋อน้ำมันหมู
เออ
โอ้โห
เบิ่งโอ้
มือโต
ย
โอ้ โหสุดยอด
ผมใส่หอนอย่างที่ใส่หอนหอม
มันแหม่บ่ล่ะโอ้
เนาะ คุณเบิ่ง
อุ้ย
โอ้โห โอ้ยเห็นบ่บอกว่าเป็นดีนี่
อีหยังเดี๋ยวนี้
มันฟ้องลูกกับเมียสิได้กินดีบ่น้อง
กินดีอยู่แม่รอบแป๊บนึง
เออ
โอ้ย
เหลือใส่สามนาที
เมื่อยังว่าเก่ามีว่าเก่าอีกมีว่าเก่าอีก
ใครใคร
และ
ใคร ใครเนี่ยวะ โอ้ยหามึงเลย
ใครจะได้มา
เอ๊ะ หันมาทางพี่นี่
อันกล้องไม่น่ะกล้องเอียงนั่นน่ะ
ของพันคือมีตุ่ม
มันเป็นไรล่ะ อุ้ย
เดี๋ยวพอเห็นกินลูกกันเย็น
ดักซ้ำอ่านซ้ำมันซ้ำอีก
โอ้ย เนี่ย โอ้โห เอ้ย โอ้ เออเป็นแต่เดโอ้โอ้ เอ
เปิดไหนมั้ง้
ยข้อนี้อย่างนี้สิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ
โอ้หัก
เทียบให้มันได้คือเขาเนี่ย
เดี๋ยวให้กินใจเย็นจะพึ่ง
โอ้ โอ้ย
เกาจน แดง เข้ามัน เข้ามัน
เดี๋ยวนะครับ
เออปากกันลูก
เอ๊ะกันเอ๊ะกัน
โอ้ย
ใจเย็นลูกเดี๋ยวใจเย็นได้กินอยู่
โอ้เขาพัดอีหยังเขาพัดเต็มบ่ โอ้ย
ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยฮอน ฮอนฮอนฮอน
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย เขาพัดอีหยังเนาะบัดนี้ โอ้ยมึงเนี่ยเฮ็ดให้มันได้คือเขาเนี่ยมึงมึง เฮ้ย มึงมาเขาผ่านมึงก่อนว่าโมบ่แค่ให้ลูกให้เมียกินน่ะนะ อือ
อืมครับลูก หนึ่ง
เอาปั่นอะไรกันกินน้ำได้
แล้วครับ เดี๋ยว ใส่จานนะครับเนาะ นี่พี่น้อง เดี๋ยว กล้องกล้องกล้อง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง ไม่ได้กินง่ายดอกกูมื้อนี้
พี่น้อง
ลูกเขยกับพ่อลูกเขยลูกสาวกับบ่ได้กินดอกเด้อพ่อเฒ่า
นี่นะครับเนาะ
ตบมือเนี่ย
ต่อมา
มือ
โน่นโน่นโน่น
อุ้ยอุ้ยเนี่ยโอ้
ของเองอัตโนมัติ
โอ้ย โอ้ยกูมากินน้ำแล้วล่ะเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไปเอาลูก
เอ้ยขนยังเต็มอยู่ โอ้ยกูติบุญไอ้ มันแตกหรอก
เออที่แตกเองผู้เดียวหลุด
ดีป่ะแม่
กูบอกว่าเฮ็ดคือเขาให้มันได้กินมันจะเฮ็ดอีหยังดอกเฮ้ย
ไฟมันถึงเนาะมันฮ้อน
มึงอันนี้ก็ห้าแตกห้าแตน ลูกกับเมียบ่ได้สแตกดีดอกกูว่าดิ
เดี๋ยวเห็นไหมก็ได้แม่แป๊บนึง
ว้ายกูมากินน้ำแล้วกินแล้วโลด
เห็นไหม
ร้อนร้อนร้อน
ข้าวผัดเฮียเลยลูก โอ้ย ตายมึงเห็นบ่นี่ โอ้ย อะ เคฟกับเคฟเหรอวะ สู่เคฟเยี่ยมไม่ได้หรอกพอเยี่ยมเก่งกว่ามู เออ